สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะกับบทเรียนออนไลน์อีกแล้วค่ะ ก็คงยังไม่เบื่อกันนะเด็กๆนะ โอเค มาดูกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันอ่านะคะ บอกเลยว่าวันนี้มันไม่ยากค่ะ มันไม่ยาก แต่ก็มีหลักการจำเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราจะได้ใช้ต่อๆไปใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คงจะใช้กันไปเรื่อยๆแหละเนาะใช่ไหมคะ อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะเรียนเรื่อง question tags question tags โอ้โห ขึ้นหน้าจอมาเต็มเลย อะไรก็ไม่รู้ หลายคำมากมาย ที่สำคัญทำไมมันสั้นและมันมีเครื่องหมาย question mark ด้วยเนี่ย เออ มีทั้ง am I shall we อ่า can you she was โอ้ aren't you ก็มีนะคะ doesn't she ก็ยังมีเยอะเต็มไปหมดเลย เอ คืออะไร คือยังไง มาดูกันนะคะ question tags จากชื่อแล้ว question แปลว่า อ่า question ก็คือ แปลว่าคำถาม ใช่ค่ะ แล้วก็ส่วน tag คืออะไรคะ รู้จัก tag ไหม tag ก็คือป้ายใช่ไหมคะ อย่างเดินทางไปต่างประเทศไปขึ้นเครื่องบินหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เราไปโหลดกระเป๋าใช่ไหมคะ มันก็จะมีกระดาษยาวๆที่มันเป็นเหมือนสติกเกอร์ใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่าสมัยก่อนมันจะเป็น tag แบบนี้เลยนะ มีเชือกผูกด้วย อ่า แต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วใช่ไหมคะ เป็นสติกเกอร์แปะแนบไปเลยว่ากระเป๋าใบนี้เป็นของใครใช่ไหมคะ อ่า เดินทางจากไหนไปไหนอะไรแบบนี้นะคะ มีมีข้อมูลของเจ้าของกระเป๋าด้วยนะคะ อ่า ก็คือคำว่า tag นั่นเอง หรือว่าอ่า name tag ใช่ไหมคะ ที่คุณครูหรือว่าพนักงานบริษัทเขาจะมีป้ายห้อยคอใช่ไหมคะ เอาไว้สแกนเข้าที่ทำงาน สแกนเวลามาทำงานใช่ไหมคะ หรืออย่างในโรงเรียนเราก็สแกนยืมหนังสือนะคะ ของคุณครูใช้สแกนยืมหนังสือได้อ่าละค่ะ question tag ก็คือประโยคคำถามที่มันเป็นป้ายห้อยๆลงมา แปลแปลอะไรยังไงงงนะคะอ่ะหมายความว่าเป็นประโยคคำถามที่มีส่วนท้ายห้อยเพิ่มขึ้นมาอีกละกัน เอาแบบนี้อ่ะมาดูกัน question tag ค่ะ หน้าตาประโยคนะคะ มันก็จะเป็นสองส่วนแบบนี้เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็น tag ใช่ไหมอ่าเป็น positive statement นะคะ ก็เป็นประโยคบอกเล่ามาก่อนนะคะ เป็นประโยคบอกเล่ามาก่อน อ่า นี่ประโยคบอกเล่ามาแล้วตรึดขีดเส้นไม่ตรง <laughs> อ้าว you are afraid นะคะ คุณกลัวใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วย negative question tag ก็คือเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประโยคข้างหน้าเป็นบอกเล่านะคะ ข้างหลังก็จะเป็นปฏิเสธ อืม เป็นประโยคคำถามแบบนี้นะคะ อ่า มาดูค่ะ อย่างเช่น you are afraid aren't you นะคะ ใช้ verb ตัวเดียวกันเลยอ่าอันนี้เป็น are ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นปฏิเสธเป็น aren't ใช้ประธานตัวเดียวกันด้วยก็คือ you แล้วก็โยงไปก็เป็น you เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ verb ตัวเดียวกันด้วย แต่แค่เปลี่ยนรูปจากบอกเล่าเป็นปฏิเสธแค่นั้นนะคะอ่ะคราวนี้ลองมาดูอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้บอกเล่าข้างหลังเป็นปฏิเสธ ข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังเป็นปฏิเสธ แต่มันมีความสำคัญอยู่นะ ในการที่จะข้างหน้าบอกเล่าหรือข้างหลังปฏิเสธนะคะ คือว่าถ้าในความคิดของเราเนี่ย เราคิดว่าเขากลัวเนี่ยใช่ไหมคะ เราก็เอาความคิดของเราไปไว้ข้างหน้า สิ่งที่เขาจะเป็นไปไว้ข้างหน้าเนี่ย อย่างเช่นประโยคเนี้ย you are afraid aren't you คุณกลัวใช่ไหมอ่านะคะ ประโยคข้างท้ายมันไอใช่ไหมข้างหลังเนี่ยนะคะ โอเค ลองมาดูอีกประโยคนึงค่ะ อ่า เอาเป็นปฏิเสธขึ้นต้นมั่ง negative statement ด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็น positive question ด้านหลัง อ่า ข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังก็ต้องเป็นบอกเล่า เพราะว่าในความคิดเราอ่ะ เราคิดว่าเขากลัวหรือไม่กลัวคะอันนี้ ไม่กลัวค่ะ อ่า นะคะ เขาไม่กลัวเพราะว่าใช้คำว่า aren't ใช่ไหมคะ you aren't afraid are you คุณไม่กลัวใช่ไหมเออ คุณไม่กลัวคุณก็ไปก่อนแล้วกัน <laughs> อ้าว ใช้ are ใช่ไหมคะ เป็นบอกเล่า ข้างหลังเป็น เอ้ย ข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังเป็นบอกเล่า อ่า ใช้ประธานตัวไหน ก็ใช้ประธานตัวนั้นด้วยในการตอบ เอาโยงมั่วไปหมดแล้วเนี่ย อ่า นะคะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ อ่า ดูต่อไป ลองดูตัวอย่างประโยค อ่า อย่างเช่น I am late aren't I ฉันสายเหรอ ฉันสายใช่ไหมอ่า นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเราสาย อาจจะไม่ได้ดูนาฬิกาหรือว่าไม่ได้ดูเวลาอะไรเลยใช่ไหมคะ I am late aren't I เห็นไหมคะ เฮ้ย ฉันสายเหรอเนี่ย อะไรเงี้ย ฉันสายใช่ไหมอ่า นะคะ หรือเอาปฏิเสธมาไว้ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ I ain't late am I ฉันไม่ได้ late ใช่ไหมเออ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ในรูปปฏิเสธของอ่า am not นะคะ ต่อไปค่ะ ลองดูอีกอันหนึ่ง You are a doctor aren't you คุณเป็นคุณหมอใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือถามด้วยความไม่แน่ใจ แต่ในความคิดเนี่ยคิดว่าเขาเป็นคุณหมอแน่เลย You are a doctor aren't you คุณเป็นคุณหมอใช่ไหมครับ อ่า หรือถ้าเป็นเอาปฏิเสธมาไว้ด้านหน้าข้างหลังก็ต้องเป็นบอกเล่า แล้วก็มีความหมายตามความคิดเราใช่ไหมคะ You aren't a doctor are you คุณไม่ได้เป็นคุณหมอใช่ไหมคุณไม่ได้เป็นหมอใช่ไหมอะไรประมาณนี้ อ่า ดูตัวอย่างอันต่อไปค่ะ อันแรกเนี่ยเป็น present simple ใช่ไหมอ่า ใช้ verb ตัวไหนก็ใช้ verb ตัวนั้นตอบด้วยเหมือนเดิม อ่า อีกอันนึงค่ะ อันนี้เป็น present simple แท้ๆล่ะ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง She loves shopping อ่า doesn't she? อ้าวเอา does มาจากไหนอะคะอ่า does ก็เป็น helping verb ของ present simple ไง อันนี้โครงสร้างประโยคของ present simple คืออะไรคะ subject ตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาเติม s หรือ es ใช่ไหมคะ เวลาเป็นประโยคปฏิเสธเราจะต้องหา helping verb มาช่วย helping verb ของ present simple ก็คือ do หรือ does แต่ในที่นี้ประธานที่เขาใช้มาคือ she ใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้ does ฉะนั้นประโยคแท็กด้านหลังก็ต้องเป็น doesn't she? She loves shopping, doesn't she? ประโยคนี้มีความหมายว่าเธอชอบช้อปปิ้งหรือเธอไม่ชอบคะ ถูกต้องค่ะ ชอบ ใครมั่งเราจะไม่ชอบช้อปปิ้งใช่ไหมอ่าฮะแต่ว่าอย่าชอบเพลินค่ะ ตังค์หมดก่อนนะคะอ่าลองดูอีกประโยคหนึ่งค่ะอ่า She doesn't love shopping, does she? อ่าเธอไม่ได้ชอบชื่นชอบการช้อปปิ้งใช่ไหมอ่านะคะ อันนี้เราคิดว่าเธอไม่ชอบ <laughs> แต่ว่าตัวเองชอบ <laughs> อ่าแล้วค่ะ ตัวอย่างต่อไปอันนี้เป็นตัวอย่างของ present simple นะคะ โดยการเอา verb to do มาช่วยในการทำเป็นปฏิเสธนะคะอ่า อันนี้ล่ะคะ เป็น tense อะไรเอ่ย อันนี้เป็น tense อะไรเอ่ย Sam went to school by bus อ่า went เป็น verb ช่องที่สองแทนแทนแทน verb ช่องที่ สอง ก็เป็น past simple ใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็เอาอะไรมาช่วยคะ verb to do verb to do ที่ใช้ก็ต้องเป็น did อ่า ถูกต้องค่ะ Sam went to school by bus, didn't he? ใช่ไหมคะ อ้าว อ่า แซม อ่า เดินทางไปโรงเรียนโดยรถประจำทางใช่ไหมอ่า ความคิดของเราคือเขาเดินทางโดยรถประจำทาง ฉะนั้นประโยคนี้เราก็เอาความคิดของเราไว้ด้านหน้าก็คือเขาเดินทางไปโดยรถประจำทางใช่ไหมอ่า แต่ถ้าในความคิดเราแล้ว อ่า เราคิดว่าเขาไม่ได้เดินทางโดยรถประจำทาง เราก็จะเป็น Sam didn't go to school by bus, did he? แซมเขาไม่ได้เดินทางมาโรงเรียนโดยรถรถประจำทางใช่ไหมอ่า นะคะ ก็เป็นแค่นี้เองนะคะ ก็ใช้อันนี้เป็นปฏิเสธยังไงก็เอา did มาช่วยอยู่แล้ว แล้วก็ went เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง เหมือนเดิม เพราะว่ามี helping verb ทำหน้าที่เป็น verb ช่องที่ สอง ให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันบนเป็น present simple อันล่างเป็น past simple อ่าละค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วถ้าเป็นรูปแบบประโยคแบบนี้นะคะ Stop making noise, will you? Stop making noise, will you? หมายความว่าอะไรคะ หยุดทำเสียงดังได้แล้วไหมเอออ่าคุณจะหยุดทำเสียงดังได้ไหม คือเขาทำเสียงดังไปแล้วอะเนาะ แต่หลังจากนี้เขาจะหยุดไหม ฉะนั้นส่วนแท็กด้านหลังนะคะ เราก็ใช้เป็น future simple ก็เอา will มาช่วยนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง Please pay attention, will you?
Please pay attention will you ก็คือขอให้ตั้งใจหน่อยได้ไหมคะคุณอ่าก็อยากให้ตั้งใจนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ก็คือหลังจากนี้เขาจะตั้งใจก็ต้องใช้เป็นอนาคต ก็จะเอา will มาช่วยอ่าแล้วค่ะ Let's go to the canteen อ่า Let's go to the canteen shall we อ้าวแล้ว shall มาจากไหนเมื่อกี้ยังเป็น will อยู่เลยค่ะ ก็ shall ใช้กับ we นะคะนะคะ ในประโยค future simple subject บวก will หรือ shall ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งใช่ไหมอ่า แล้วก็ตามกฎแล้วก็คือ shall ใช้กับ I หรือ we ใช่ไหมคะอ้าวแล้วเอา we มาจากไหนในประโยคไม่เห็นจะมี we เลยอ้าวก็มาจากตัวนี้ละค่ะ let's go เป็นการชวนกันก็คงไม่ได้ชวนคนเดียวนะ เวลาชวนก็คือมีตัวเรากับตัวคนที่เราชวนใช่ไหมอย่างน้อยมันก็สองคนแล้วก็แปลว่าพวกเราฉะนั้นก็ใช้คำว่า we นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ โอเค เด็กๆน่าจะเข้าใจเนาะถ้าไม่เข้าใจทำไงคะ ย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ ตั้งแต่ต้นแล้วก็ค่อยมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็มีหลายแบบดูจาก helping verb ดูประธานด้วยนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดขอทวนนิดนึงก่อนละกัน ในประโยค question tag ก็เป็นประโยคคำถามแบบหนึ่งใช่ไหมคะ ที่อยากจะรู้คำตอบว่าเขาเป็นอย่างที่เราคิดไหม ความคิดของเราจะอยู่ส่วนหน้านะคะ และส่วน tag ก็จะอยู่ด้านหลังแล้วก็ตามเครื่องด้วยเครื่องหมาย question mark นะคะอ่ะถ้าส่วนหน้าเป็นบอกเล่า ส่วนหลังจะเป็นอะไรคะ ส่วน tag เป็นปฏิเสธ ถ้าส่วนหน้าเป็นปฏิเสธ ส่วน tag ก็จะเป็นบอกเล่านะคะ ใช้ verb ที่มันสอดคล้องกัน ใช้ประธานที่มันสอดคล้องกันแค่นั้นเอง เด็กๆก็ลองทำดูนะคะ ไม่น่าจะยากเกินไป แต่ถ้าจะยากก็คงน่าจะเป็น สาม ตัวอย่างสุดท้ายนี้นะคะ ก็ลองทำดูนะคะอ้าว let's do exercise นะคะ มีกี่ข้อ <laughs> ไม่เยอะค่ะ สิบ ข้อเองนะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่มั่นใจนะคะว่าคำตอบของเราเนี่ย มันจะถูกหรือมันจะผิด อย่าลืมนะคะ ย้อนกลับไปดูต้นคลิปใหม่นะคะ แล้วค่อยกลับมาทำนะคะ จะได้เพิ่มความเข้าใจมากขึ้น หวังว่าบทเรียนนี้นะคะ ก็ทำให้เด็กๆนะคะ เข้าใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น ยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ